สวัสดีครับ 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 แล้วก็สวัสดีครับพี่น้องมาเจอกันกับผมแล้วก็มาเจอกับช่องหมอลำออนไลน์คือเก่าคือเดิมนะครับพี่น้องก็สิมาอัปเดตข่าวสารในแวดวงการหมอลำคือเก่าเช่นเก่าเช่นเดิมครับผมหลังจากที่ผมได้ลงข่าวข่าวของน้องฟิล์ม นราธิป ไทยวังหินไปเมื่อสองวันที่แล้วนะครับพี่น้องก็มีนะครับ FC นะครับ FC แฟนคลับแฟนเพลงพ่อพ่อแม่แม่นะครับ พ่อยกแม่ยกหลายๆท่านทักเขามาหาผมหลายเลยครับพี่น้องว่า เห็นด้วยนะครับทุกคนรอคอยการกลับมาของน้องฟิล์ม นราธิป นะครับบนเวทีไหนก็ได้นะครับ FC นะครับบระบุนะครับ ไม่ fix เลยว่าน้องฟิล์มจะไปยืนอยู่บนเวทีไหนนะครับขอแค่ว่านะครับขอแค่ว่าให้ได้เห็นผลการผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีของน้องฟิล์ม นราธิป นะครับ น้องฟิล์มจะไปยืนอยู่บนเวทีไหนก็ได้แฟนคลับแฟนเพลง พร้อมที่จะให้การสนับสนุน น้องฟิล์ม นราธิปไทยวังหินนะครับ คนนี้นะครับคนนี้ตลอดอยู่แล้วนะครับรวมถึงช่องหมอลำออนไลน์ก็พร้อมที่จะ support พร้อมที่จะให้กำลังใจ พร้อมที่จะให้การสนับสนุนน้องฟิล์ม นราธิป เป็นอย่างดีตลอดไปนะครับพ่อพ่อแม่แม่บ่ว่าจะในทางแอปแดงนะครับทางช่อง YouTube นะครับหมอลำออนไลน์หรือช่องนะครับ ช่อง แฟนเพจของตัวผมเองนะครับกระทักเขามาหลายนะครับแล้วก็ให้การสนับสนุนให้ความสนใจนะครับ กับนะครับน้องฟิล์ม นราธิปเป็นอย่างมากนะครับแฟนคลับแฟนเพลงก็ยังรอคอยนะครับ รอคอยการกลับมาของน้องฟิล์ม นราธิปการกลับมายืนบนเวทีหมอลำของน้องฟิล์ม นราธิปเหมือนเก่าเหมือนเดิมคลิปนี้เฮ็ดขึ้นเพื่อหยังพี่น้องเฮ็ดขึ้นเพื่อให้น้องฟิล์ม นราธิป ได้เห็นว่า แฟนคลับแฟนเพลงพ่อพ่อแม่แม่นะครับยังรอคอยการกลับมายืนบนเวทีของน้องฟิล์ม นราธิปสาเกตนครเอ่อโทษทีครับน้องฟิล์ม นราธิปเป็นอย่างดีนะครับคือเก่าคือเดิมนะครับพี่น้องแล้วก็ข่าววงในมาว่าเร็วๆนี้นะครับน้องฟิล์ม นราธิปจะมีผลงาน cover นะครับเป็นเพลงใดนะครับจะเป็นเพลงอะไรนะครับ จะเป็น cover ผู้ใด ต้องรอคอยติดตามในช่อง YouTube ของน้องฟิล์ม นราธิปนะครับพี่น้อง อันนี้มาใบ้เป็นน้ำจิ้มนะครับว่าน้องฟิล์มทำ cover เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าบ่ทันได้รู้ว่าเป็นเพลงใดนะครับ ต้องรอคอยติดตามน้องฟิล์ม นราธิปที่แฟนเพจน้องฟิล์ม นราธิปแล้วก็ทางช่อง YouTube น้องฟิล์ม นราธิปนะครับสำหรับคลิปนี้ผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องหมอลำออนไลน์ของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปกันแล้วครับผมสวัสดีครับ